สวัสดีครับผมร้าน JJ BIKE SHOP ครับ วันนี้ BMW C400 GT นะครับ ลูกค้าเพิ่งออกรถมาเมื่อตะกี้เลยเข้ามาติดตั้งกล่องท้ายจากทางแบรนด์ SHAD นะครับ ตัวนี้จะเป็นรหัสกล่อง SHAD SH48 รุ่นฝาคาร์บอนขอบเทาเข้มนะ ตัวกล่องนะครับ ไม่ต้องใช้กุญแจก็สามารถเปิดได้ แต่ก็ล็อกได้นะ กดเข้าไปทีนึง บีบเปิดจากด้านใน นี่ ตัวกล่องสามารถใส่หมวกได้ถึง 2 ใบเต็มๆ มีสายรัดให้ด้วย ตัวกล่องกันน้ำ 100% นะครับ ติดตั้งกับ เป็นตัวแหลกท้ายแบบอลูมิเนียม ตัวแหลกที่ร้านก็มีขายนะ นี่สำหรับ 48 คนซ้อนนั่งพิงสบายมาก เพราะว่ารุ่นนี้มีเบาะพิงถึง 2 ชิ้นบนล่าง แล้วก็เป็นขนาด 48 ลิตร ใส่หมวกได้ 2 ใบ ขนาดเทียบแล้วก็ไม่ถือว่าใหญ่โตอะไรมากมายนะครับ เน้นใช้งานคนซ้อนนั่งพิงสบายๆ กล่องทรงก็เป็นมนๆลู่ลม ยึดกับแหลกท้ายได้โดยไม่ต้องดัดแปลงเลยนะ ที่ร้านเราก็มีแหลกท้ายจำหน่ายนะครับ กล่องก็สามารถเข้ามาเลือกหน้าร้านอีกทีก็ได้นะ สามารถเอารถมาแล้วก็เทียบกล่องเทียบแบบดูก็ได้ ชอบใบไหนก็จัดใบนั้นได้เลยนะครับ มีรับประกันจากทางร้านให้ 2 ปี ตัวนี้จะเป็น SHAD SH48 ฝาคาร์บอนพร้อมเบาะพิงนะครับ สนใจก็สอบถามที่ร้านได้โดยตรงเลยนะ ร้านมี 2 สาขานะครับ สาขานี้จะอยู่พาต้าปิ่นเกล้านะครับ แยกอรุณอมรินทร์ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับ BMW C400 GT C400X ที่ร้านมีแหลกพร้อมกล่องขายนะครับผม